พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนั้นมีความสำคัญ เนื่องจากสัมพันธ์กับระดับเชาวน์ปัญญาและทักษะการเขียนเมื่อเด็กเข้าวัยเรียน สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิลาวัณย์ เชิดเกียรติกำจาย กุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก แล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องเกลนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกน้อยในขวบปีแรกกันนะคะ วัตถุประสงค์ในการทำคลิปนี้นะคะ ก็เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่หมอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กลูกนะคะ จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอากระดาษขึ้นมาโจทย์ เพราะว่ากลัวว่าจะจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็เลยตั้งใจจัดทำคลิปนี้ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปทำกับบุตรหลานได้เลย โดยไม่ต้องจดค่ะ หลายๆคนนะคะก็มีคำถามว่าเอ๊ะกล้ามเนื้อมัดเล็กนี่คืออะไรนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กที่เราพูดถึงนี้ก็คือหมายถึงกล้ามเนื้อตาและกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อนิ้วนั่นเองค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง สิบ กิจกรรมตัวอย่างในการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งเดี๋ยวจะกำหนดเป็นช่วงอายุไว้นะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สามารถปฏิบัติตามได้ง่าย เด็กๆบางคนอาจจะทำได้เร็วกว่าหรือช้ากว่าอายุที่หมอกำหนดไว้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่กิจกรรมกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นช่วงอายุ ศูนย์ถึงสอง เดือนค่ะ กิจกรรมในวัยนี้ที่ทำได้นะคะ ก็คือแนะนำว่าให้เด็กๆฝึกมองตามตาของคุณแม่ หรือมองตามของสีสดค่ะ ช่วงอายุถัดไปจะเป็นช่วงอายุ สามถึงห้า เดือน กิจกรรมวัยนี้นะคะ ก็อยากส่งเสริมให้เด็กๆฝึกใช้มือ โดยให้เด็กๆเนี่ยเขาฝึกใช้มือคว้าของเล่นนะคะ แล้วก็อาจจะฝึกเขย่าของค่ะ ช่วงอายุถัดไปจะเป็นช่วงอายุ หกถึงแปด เดือนกิจกรรมแรกนะคะ ก็คือฝึกมองตามของที่ตกค่ะ โดยเด็กๆในวัยนี้เนี่ยเขาจะเริ่มจำได้แล้วว่าของที่เขากำลังมองอยู่นั้นหายไป ดังนั้นเขาจึงมองหาค่ะ กิจกรรมถัดไปนะคะ ก็คือฝึกกำมือแล้วก็แบมือหรือว่ากิจกรรมจับปูดำของไทยๆนั่นเองค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆเขาฝึกควบคุมมือของตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ กิจกรรมถัดไปของช่วงอายุนี้นะคะ ก็คือได้แก่การฝึกใช้นิ้วมือค่ะก็เช่นฝึกใช้นิ้วมือเขี่ยของหรือว่าใช้นิ้วมือเล่นของเล่นค่ะ กิจกรรมสุดท้ายของช่วงอายุนี้ก็คือฝึกให้ลูกเก็บของใส่กล่องค่ะ ช่วงอายุถัดไปนะคะจะเป็น เก้าถึงสิบสอง เดือน กิจกรรมแรกของวัยนี้เนี่ยก็คือให้ฝึกเคาะของสองชิ้นเข้าด้วยกันค่ะ ก็เพื่อให้เด็กๆฝึกการประสานงานของมือทั้งสองข้าง กิจกรรมถัดไปก็คือใช้นิ้วหยิบอาหารรับประทานเองค่ะ ข้อควรระวังของการให้ลูกใช้นิ้วหยิบอาหารทานเองนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรเลือกอาหารที่นิ่มแล้วก็ไม่มีเม็ดเพื่อป้องกันการสำลักค่ะ กิจกรรมถัดไปของช่วงอายุนี้ก็ได้แก่การฝึกซ้อนของที่มีขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือได้แก่การหยิบของใส่ภาชนะที่มีขนาดเล็กลงนะคะ เนื่องจากว่าเด็กๆในวัยใกล้ขวบหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถบังคับมือของตัวเองได้ดีขึ้น ก็อยากให้ลองฝึกเก็บของนะคะ ใส่ภาชนะที่ขนาดเล็กลง เช่นใส่ถ้วยอะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ กิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกน้อยในขวบปีแรก ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารัก เพื่อช่วยกันส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดี แล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ